내 맘대로 살 거야 말리지 마. 난 특별하니까요.
สวัสดีลุงคุณเรียนทุกคนนะครับผมวันนี้นะครับผมมาเล่นตัวที่มีชื่อว่า Nakroth solo rank นะฮะ ก็ตอนนี้ก็เป็น rank 60 ดาวนะครับดาวผมก็จะวนอยู่ตรงนี้แหละเพราะว่าผม solo rank ท่านผู้ชมเข้าใจคำว่าโซโล่ไหมโซโล่ดาวก็จะวนนั่นเองนะครับผมวันนี้ผมมาเล่นเซต item ทารอนนะฮะเซต item นี้ผมไปลองเล่นมาละผมบอกเลยว่าต้นเกม work มากคือตีไวคือมันอะเล่นเล่นแล้วสนุกนะ แล้วก็ rune เป็น rune cri 16นะครับผมแล้วก็เป็นดูดเลือด 9%แล้วก็มีความเร็วที่ 4 ก็คือสปิริต4ดูดเลือด 6 นะครับผมแล้วก็ cri 16 แล้วก็เป็นทารอนแล้วก็เป็นเซตที่ประมาณนี้นะฮะถามว่าทำไมต้องเป็น cri 16 นะครับเพราะว่า cri 16 เนี่ย เวลาเรายิ่งตีเร็วมัน แล้วเรามีอัตรา cri เยอะเนี่ยมันก็จะทำให้มีโอกาสติด cri ได้เยอะขึ้น หมายถึงว่าเรายิ่งตีเร็วถ้ามันยิ่งติด cri เร็วมันก็จะ ฟาร์มเร็วอะแค่นั้นเลยนะครับผมไม่ได้เล่นเป็นสาย burst damage ถ้าเป็นสาย burst damage ก็จะเล่นเป็นแนวเจาะเกราะดับแดงอะไรประมาณนี้เนาะแต่นี่เราเล่นสาย cri บวกตีเร็วนะฮะมันก็จะทำให้เราฟาร์ม เร็วมากนั่นเองนะแล้วก็จะฟาร์มลื่นมากแล้วก็เราใส่สปิริตมาอีก4เมตรบอกเลยว่าวิ่งฟินฟินนะฮะก็คือปกติตัว Nakroth จะเดินช้าใช่ไหม แต่นี้วิ่งเร็วมาอีก4นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วก็จะออกเป็นโซลิเวอร์ชิ้นเต็มก่อนไม่ใช่โซลิเวอร์ชิ้นเต็มโซลิเวอร์ครึ่งหนึ่งแล้วก็จะออกนี่ เคนตีเร็ว20นะครับผม ตีเร็วขึ้นฟาร์มเร็วขึ้นนะฮะ ลองดูนะครับว่าเซต item นี้จะ work ไหมนะครับผมแล้วก็ late game ถ้าคนไม่อยากแบบ damage ไม่พอเปลี่ยนอันนี้เป็นดาบแดงก็จบนะครับผมแต่ต้นเกมนี่เล่นแล้วดีมาก จากที่ไปลองมานะฮะ มาเรามาลุยกันเลยนะฮะตอนนี้เราเจอเป็นอะไรเนี่ย ตุนมากับพอยต์เปิดช่องทางเติมเกมใหม่ เติมไวจัด .com มาพร้อมบริการเติมเกมสุดฮิตสุดปัง ถูกเหมือนแจกราคาแบบแบ่งกันเล่น คุ้มสุดๆ เติมเกม RoV แบบคุ้มๆ ในราคาถูก สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและในไลน์ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกมถูกเหมือนแจก มีแค่ที่นี่ที่เดียว เติมไวจัดเท่านั้น เติมเกมถูกสุดพร้อมตอบ 24 ชั่วโมง เป็นอ้อยใช่ปะอ้อยโอเคอ้อยมาดูกันนะฮะว่าเราจะวัดกับอ้อยไหวไหม ไปฮะ solo rank ตอนตีหนึ่งนะฮะไม่รู้ตอนนี้ตีหนึ่งหรือเที่ยงคืน <laughs> น่าจะประมาณ ตีหนึ่งนะฮะผมใน rank ตอนตีหนึ่งผมเลยเจอแต่อะไรก็ไม่รู้นะฮะ <laughs> แปลกๆนะฮะ มีแต่คนง่วงๆประมาณนี้ เอ้ยแต่รู้สึกว่าฟาร์มเร็วนะเพราะว่า เหมือนใส่สปิริตมาแล้วฟาร์มเร็วอะ แค่รู้สึกนะ โอเค ปึ๊บปึ๊บ มาเฮ้ยยีน่าไม่ไหวกับฉี ตัวแรงด้วย Nakroth มันจะเป็นจังได แต่ผมว่าไหวอยู่นะตัวมัน แต่ meta นี้มีตัวที่เก่งกว่านี้เยอะ เรียบร้อย โดนซ้อนดิ หิวจะ <laughs> หิวเกินอะ เห็นในสุดเลือดน้อยก็แบบจัดเลยนะอะไรอย่างเงี้ย เรียบร้อยดีโดนเลยนะฮะใครที่กำลังหา ID ROV ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 ที่มี ID ให้เลือกเยอะ skin rare มีเพียบ การันตีผู้ติดตาม 200,000 คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิปคลิป
このエリアは俺が引き継ぐ。アレス、みんなや
ตายเรียบร้อย นี้ได้เลยฮะอันนี้ เฮติไม่น่าจะมาลาได้นะ บ๊อบปูไปไหมเนี่ย จะเหลืออะไรอ่ะ
弱者がこれこそ俺の力にふさわしい。
เหลืออะไรอ่ะ ได้บ๊อบปูเว้ยวู้เฮ้ยมันจะผลัก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
อ้าโอ้โห เฮียแม่งคูดาวดีนะเพื่อนเอาให้ มันไม่ใช่เอ้ยมันไม่ใช่ไอ้นี่เหรอ
アレス。
ไอ้นั่นน่ะ อ้อยเข้ามาเหรอฉี่เหรอเนี่ย โอ้โห ต่อไปเราจะออกโซลิเวอร์ชิ้นเต็มนะฮะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เกือบแตกมัน ulti ไปยังอ่ะมันจะ ulti ไปแล้วนะ
次元の力の源は同じなんだ。
ให้โหนก่อน โอเค
ป้อมเลน Dark ของเรา
โอ้ยเดี๋ยวจะติดี
余裕だ。
โหผักนี้ เฮ้ยโดนลำ ปืด
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เออได้ปะ ไม่ได้เหรอ เอาเราได้เหรอ <laughs> ผมได้เนี่ย <laughs> ได้แบบหวาดเสียวนิดหน่อย เปต้านี่ผักดีจริง โซลิเวอร์มาก่อนนะ เราดูดเลือด 9% นะฮะก็จะน้อยหน่อย เราได้ ทารอนนะทารอนก็จะดูดเลือด
アレス。
ขึ้นมาอีก 10% เป็น 19% ก็จะ work กลับบ้านก่อนก็ได้ตอนนี้ไม่มีคลิปให้ฟาร์มละ เนี่ยกลับให้เขาเห็นเลย มันจะบอกเอ้ยนางเขากลับบ้านเขากลับบ้านใส่เลยใส่เลยใส่เลยอะไรอย่างเงี้ย กลับบ้านใส่เลยต่อไปเอาดูดเลือด
このエリアは俺が引き継ぐ。
นะครับผมดูดเลือดแล้วก็
ฝากดู buff ฟ้าให้ที
มาดิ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 
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออก
เฮ้ยมันโดดหนีไปเลยเหรอ
力がみなぎってくるのを感じる。
จะมาเอา buff ฟ้าเด้ ผมจะเคลียร์ creep ให้หมดทุกหลุมนะจะได้แบบ รวยๆตอนนี้ผม 2,800 นะรวยมาก เบิร์นติเลยเหรอ
skill ultimate ยังไม่พร้อม
弱者が次元の力をコントロールするなんてそもそも無理な話。
เฮ้ยมาไงวะเนี่ย เปต้าตัวน่ากลัวนะ <laughs> ผักทีนี่มีสะดุ้ง ในเกมจะประมาท ตัวละคร
アレス、みんなやっちまえ。
มันไม่ฟิกว่ะ
どこかしこに次元の力の匂いがするな。よし。
มันไปเอากลางก็เสียบู ปึ๊บ ปึ๊บอุ้ยนิดเดียว ฉีมา อู้ จากเอา dark นะแต่ว่า เฮ้ยด้านล่างได้ด้วยสวยดีอย่างงี้ solo rank ว่ะนานๆทีอะท่านผู้ชม นานๆที
行け、アレス。
นี่เห็นไหม พอเราได้ rune
次元モンスター
พอเราไอเล่นเป็นแบบตีเร็วอะ
力にふさわしい。
ฟาร์มไวนะ <laughs> ฟาร์มดูพิวๆนะ
行け、
นี่
アレス。
ดูแล้วเรา 19% นะ 19.6 ก็จะฟาร์มเร็วขึ้นมาก ตีไว ชึบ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 นัวได้
よし。
ไม่ตายเหรอ ตาย ฮึบ มันยังไม่แรงอ่ะ skill หนึ่งแต่หนักหนักเอาเรื่องอยู่ เราไปออกโบที่ตะเปียนะ จะเกาะต้องมา
行け、アレス。
ตอนนี้เหมือนว่าเอลสูจะตังรวยกว่าผมนะฮะแต่ผมรวยกว่า <laughs> ฝั่งตรงข้ามเยอะมากประมาณ1,000นะกับเอลสู คือรวยมากอะ เวทเลย โอเคคลิปไว้
アレス。余裕だ。
เฮ้ย
アレス。
เปต้าอ๋อ กูตายอย่างงี้ มันหิวผม เปต้าผลักกู เฮ้ยอย่างงี้ได้กลบ มันคือกิ้งก่าปะ <laughs> กบเรียกกบ นั่นผมยังไม่ตายผิวไหว ได้ rune spirit
弱者が次元の力をコントロールするなんて
แต่ผม assist 4คืออะไรวะเนี่ย
そもそも無理な話。
แรงสูงเหรอก็ไม่สูงมากนะแต่เล่นกันตีอย่างว่าตีหนึ่ง <laughs> ตีหนึ่งมันเล่นกันหนักจังวะอุ้ยโดนนั่นน่ะโดนฟิกใส่น่ะ
よし。
จริงๆนะไม่ได้โม่เอ้ยผลักไปแล้วผลักไปแล้ว
はっ。
เบต้าอยู่ไหนโอ้ยเบต้าอยู่บนด้วยโอ้ย เอ้าอย่างงี้สยองเลย เฮ้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สามตัว
これこそ俺の力にふさわしい。
สามตัวเลยล่ะ มาดิโบเคนมาแล้วนา ตึงๆแล้วนา อุ้ยมันอยู่โอ้ผม ว่าจะล้วงเปตราซะหน่อย
Super creep
ออกมาไหมไม่ออกเลยอ่ะมุมแบบมุมดีจัดจัด
次元モンスターと俺たちの次元の力の源は同じなんだ。
อ้าว
まだわからない。
เฮ้ย มากับเพื่อนวะ มันติมาเลยเหรอพี่ มันไม่มีผนิตนะ ไม่ได้มันใช้ผนิตกับบัฟแดงไปแล้ว
行け、アレス。
มันอยู่โซนนั้นเยอะเดี๋ยวเราเอาก่อนก็ได้ ยีน่าดักสวยนะตอนนี้ ต้องมีคนเดินมาบ้างแหละ โอ้ฟาร์มมันมากอ่ะท่านผู้ชมตีไวมาก
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ไม่ได้นี่เลย0 105 <laughs> ไม่ได้บวกเลย ไล่เก็บ object ไล่ฟาร์มเคลียร์ map อย่างเดียว 7,000 กว่าตังผมมานำ2,000นะ <laughs> รู้จะเอาตังไปทำอะไรแล้วเอ้ยแต่ผม จังหวะนี้แหละจะได้ทำแล้ว
行け、アレス。
ดักเปต้าเปต้าเดินมาลายนี้แน่นอนลายนี้แน่นอนลายนี้แน่นอน
アレス。
ผลักไปไหนผลักไปไหน
行け、アレス。
ผลักไปไหนผลักไปไหนผลักไปไหนมันผลักไม่โดนผมเว้ย อ้าวไปไหนอะ หายไปแล้ว มันผลักไม่โดนผมเปต้ามันโลก <laughs> งงเลย งงเลยฮะ อุ้ยเหมือนจะต้องไฟท์ก่อนปะเนี่ย
コントロールするなんてそもそも無理な話。
ป้อมเลนมังกรของเรา
อุ้ยอุ้ยตันโดนด้วยโพลิฟายปะน่ะโพลิฟงโพลิฟาย มาฮะดับเฮ้ย
ต้องการกำลังเสริม
ได้เวลา
俺たちの次元の力の源は同じなんだ。
ตังค์ 7,800 ค่าแค่2คิวเนี่ยครับผม <laughs> ค่ากันน้อยนะ
行け、アレス。
เพราะเราจับไป5ตัว เกมนี้เพื่อนมาโคกันดีมาก
俺の力にふさわしい。
อยู่ดาไว้ยังไม่รู้ว่าจะปล่อยตรงไหนนะ
行け、アレス。
เราดูตอนได้ดาบคีฮะได้ดาบคีแรงมาก คือมันเป็นเซตที่ฟาร์มไวไวนะ ไม่ตายนะน่ะ
どこもかしこも次元の力。
โอ้โหไม่ทัน ปล่อยเลนบนนะ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ก็เดี๋ยวมาเล่นกลางโป๊ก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 หน่อยเออ เฮ้ยใครอะไรเนี่ย เฮ้ย flicker เลยเหรอ เกอร์เลยอ่ะ อุ้ยคลิปหมดเลยเหรอ ไวเกิน ลองมันรวบนะมันเอาจริงนะ เฮ้ยแต่ว่ามันม่วงมาแล้ว เฮ้ยกด เฮ้ยเปตราเอามัน
力は
คือเปตรานี่ cooldown ulti ถ้าจะมีตลอดเวลานะ <laughs> ulti ถ้าจะมีตลอดเวลา น่าจะฆ่าได้ขนาดนั้นแล้ว
行け。
คุณรอดอะไรอะมังกร <laughs> เมื่อกี้โดนรวบเสร็จโดนผลักต่อ TNCC กันจัด ตัวใสโอ้เกลียดตัวมากเลย ตัวใส มี2,000ไงพอได้นะพอได้นะเซตนี้มันอยู่เล่นเล่นเล่นแล้วหนุกนะเล่นแล้วหนุก มังกรมังกรโอ้ยโดน สวยอย่างงี้สวย โอ้สวย มันจะตายแล้วว่า
俺の力にふさわしい。
เริ่มโยนอันนี้มีความเริ่มโยนไหม เราชัดดาว ผมจะไม่โยนนะ ผลักไปหนึ่งโอเค
こんな数の次元モンスターも片付けられないのか。
ผลักไปหนึ่ง มันคือเบต้ามันยืนระยะดีมากมันยิงกับเพื่อนมันยิงกับอะไรมัน หามุมล้วงยากมากอ่ะ บอกก่อน นี่อันตีใหม่กะ
余裕。
ตายโอ้โหโดนผลักพอดี ผลักมันมาไว้ไวอ่ะ ฉีมันรอผลักผมคนเดียวเลยเฮ้ย
俺がいただく。
ไม่ใช่แล้ว
行け、アレス。
ตายไหม เรียบร้อย ไม่แต่ว่าคีปนะ ถ้าผมเข้าเบต้าได้ก็จบ ลมรอดาร์ก เฮ้ยดาร์ก15แล้วเหรอเนี่ยโอ้โห ตีไม่ถึง กด ulti เลยนะ flicker โอเคไปดาวไม่มี flick ไปดาวไม่มี flick
โจมตี Dark Slayer
ให้ตีนู่นด้วยระวังมังกรเป่านะเตต้านะระวังนะระวังตรงนี้นะ
ฝากดู buff แดงศัตรูที
ระวังนะค่อยๆนะค่อยๆเล่นนะ
รวมตัว
ฉี่นะระวังนะฉี่นะ ฉี่เข้านะ
どこもかしこも次元のこれこそ俺の力。
โลนะ มันรอจังหวะกูดีจังเลยมันรอจังหวะแบบอันตีหมด อุ้ยผักสวยจัด หลบก่อน ใส่สุดแล้วอยู่ที่บ่อ นี่ไง วู้เบียนอันนี้อยู่ ยังไม่มีตังค์ซื้อเขียวนะเดี๋ยวรอสับ นี้หน่อย
โจมตีป้อมศัตรูเลย ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ย เคียวเลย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  ชิวแล้วงี้ ตีบ้านเรียบร้อยรออะไรอ่ะ เรียบร้อยครับผม ต้องฉี่มารอจังหวะผลักผมดีมากดีนะผมไปคัดฉี่ให้สุตีดาร์กไป แต่ตอนนี้เจอเชนซีซีเยอะมากนะนี่ โหคะแนนอันดับ5แล้วผมโดนเยอะตอนนี้ฮะ ก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับสายทารอนก็ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายนะแต่ตอนนี้มันรู้สึกนัวไปหน่อย <laughs> นัว นัวมากโดนเยอะผมโดนเยอะอยู่นะ โอเคนะก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะฮะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีคลิปนี้บ๊ายบาย